ใครอยู่บ้านว่างๆแล้วอยากทำนะ ตัวที่ครูจะให้เรียนลองที่ครูสอนวันนี้คือตัวนี้ ครูเรียกมันว่ากล่องพ่วง กล่องพ่วงนะคะ ครูเอาไปพ่วงกับ power box ของครูนะคะ นี่ power box ของครูกล่องสีดำโอเคไหม power box ของครูคือกล่องสีดำ อันเนี้ยคือ power box ของครูกล่องสีดำเนี้ย กล่องที่ครูจะสอนนักเรียนคือกล่องนี้ ครูเรียกมันว่ากล่องพ่วง เพราะว่าครูเอากล่องเนี้ยครูเอาไปพ่วงกับ ครูเอามาพ่วงกับกล่อง power box ของครูโดยใช้หัว เป็นหัวชาร์จบุหรี่อะค่ะ ช่องนั้นเป็นช่องชาร์จบุหรี่นะคะ แล้วก็เป็นเสียบสายเข้าไป ส่วนฝั่งนี้เป็น DC jack นะคะ เป็นตัว DC jack ตรงนี้ ก็คือตรงนี้มันรับแหล่งจ่าย 12 โวลต์นั่นแหละนะคะ เสียบ power box power box จ่ายไฟ 12 โวลต์เข้ามา มาเสียบให้กล่องพ่วงสีขาวนี้ต่อ แล้วกล่องพ่วงสีขาวนี้ครูก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้อีก คือขยายพอร์ตออกมาค่ะ ก็พอครูขยายออกมาครูก็ได้ช่อง USB มา 2 ช่องถูกไหม ช่อง 1 แอมป์กับ 2.1 แอมป์ครูก็สามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือของครูได้เพิ่มอีกนะคะ ครูได้ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้มาอีก 1 ช่อง ครูจะเอาไปทำอะไรเช่นเอาไปใส่พวกปั๊มลมหรือพวกอะไรก็ได้ที่มันเป็นหัวชาร์จแบบ 12 โวลต์ช่องบุหรี่นะคะ แล้วครูก็ได้ตัวนี้เพิ่มมาอีก อันนี้คือ DC jack 12 โวลต์นะคะ DC jack 12 โวลต์นะคะ ก็เอาไปเสียบพวกหลอดไฟนะ อันนี้คือสวิตช์นะคะ ข้างๆนี้คือฟิวส์
นะคะ ข้างๆคือฟิวส์นะคะ ข้างๆคือฟิวส์นะคะ คำถาม กล่องพ่วงสีขาวของครูเนี่ยช่อง USB กระแสจ่ายกระแสกี่แอมป์คะเมื่อกี้ที่ครูโชว์ให้ดู มีใครตอบไหม เอ้ยจำได้ไหมได้ดูไหม ช่อง USB เมื่อกี้อะค่ะที่ครูโชว์อะค่ะ มันมีสองช่องใช่ไหมคะจ่ายกระแสได้กี่แอมป์
1 แอมป์กับ2แอมป์
1แอมป์กับ2แอมป์สิริเพชรตอบนะคะสิริเพชรปิดไมค์ก่อนมีคนอื่นอีกไหมคะที่อยากจะตอบมีไหม สิริเพชรบอก1แอมป์กับ2แอมป์อ่ะเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็สังเกตนะคะ1แอมป์กับ2แอมป์ก็ 2.1 แอมป์นั่นแหละก็ประมาณ2แอมป์นะคะคือช่อง USB ตรงนี้แรงดันออก5โวลต์นะที่คุณชาร์จโทรศัพท์มือถือกันที่คุณชาร์จจากช่อง USB อะค่ะแรงดันออก5โวลต์แต่ทีนี้จำนวนแอมป์เนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่ามันเท่าไหร่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งคำถามครูถามว่าช่อง1แอมป์กับ2แอมป์อันไหนชาร์จเต็มไวกว่ากัน
ตอบครับ
ตอบครับตะกี้ใครครับทรัพย์สมบูรณ์เหรอทรัพย์สมบูรณ์ตอบว่า
2
2แอมป์ใช่ไหมคะโอเคถูกต้องนะคะรับไป1แต้มก็2แอมป์ก็จะชาร์จเต็มไวกว่านะคะจริงๆมันมีช่องที่ชาร์จไวยิ่งกว่านี้อีกจะเป็นช่อง3แอมป์เป็นช่อง3แอมป์นะคะแต่วันนี้ครูใช้ช่องนี้ใช้ตัวนี้1แอม 2 แอมป์นะ โอเค พอเราเลือกอุปกรณ์ได้ละว่ากล่องพ่วงน้อยของเราเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ ทีนี้ภายในวงจรข้างในอ่ะแล้วเราออกแบบเรียบร้อยแล้วว่าเราใช้สายไฟ1ตารางมิลลิเมตรถูกไหมคะในอัตราการทวนกระแส เราวงจรข้างในเราจะต่อสายยังไงข้างในเนี่ยเวลาเราออกแบบเนี่ย
อันนี้ครูวาดผังไว้ นะว่าต่อยังไง ส่วนประกอบของตรงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวนี้คือ ครูตัวนี้ครูเอามาสมมุตินะ เป็นช่อง DC jack นะคะ ที่มันจะเอาไปพ่วงกับ power box เมื่อกี้ อันนี้คือรู DC jack นะ รูช่องเสียบนะคะ อันนี้ฟิวสวิตช์นะคะ ช่องบุหรี่ USB อันนี้ DC jack ขยายให้ใหญ่หน่อยนะ ของจริงจะเล็กกว่านี้นะคะ ครบนะคะ ซึ่ง power box เอ้ย ขอโทษ กล่องพ่วงของครูประกอบด้วยอุปกรณ์พวกนี้นะ ดังนั้น เริ่มต้นยังไง อ่ะ สมมุติ ครูถามเลยแล้วกัน อันนี้คือตัวเสียบไฟจะเข้ามาตรงนี้ 12 โวลต์ใช่ไหมคะ ถามว่า ตัวนี้ไปต่อกับอะไรก่อนเลย อุปกรณ์ในนี้เอาไปต่อกับอะไรก่อนเลย ใครก็ได้ตอบค่ะ
สวิตช์จาน
ที่เสียบแจ็ค
ต่อสวิตช์เลยเหรอคะ ต่อสวิตช์
ที่เสียบสายแจ็คไงอาจารย์
ต่อสวิตช์ไม่ถูก ต่ออะไร
ที่เสียบสายแจ็คอะอาจารย์
ที่เสียบสายแจ็ค เออตัวเนี้ยจะไปต่อไหน
สิบ 12โวลต์ไหม
จะไปต่อไหนก่อน
ฟิวจาน
ฟิว โอเค ต่อฟิวครูไว้ตรงนี้นะ ฟิวนะคะ ต่อฟิวก่อนเลย อ่ะ ไฟเข้ามา 12 โวลต์ เข้าฟิว ทีนี้จากฟิวไปไหนต่อคะ จากฟิวไปไหนต่อ
สวิตช์ค่ะ
สวิตช์อันนี้เสียงใครเอ่ย
สิริเพชร
สิริเพชรตะกี้เสียงทรัพย์สมบูรณ์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมทรัพย์สมบูรณ์ ใช่คุณ
ไม่ใช่อาจารย์
ทรัพย์สมบูรณ์หรือใครเสียงผู้ชายเมื่อกี้ที่ตอบ แรกๆ อ่ะ ไปสวิตช์แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นสวิตช์ไปไหน สี่ตัวนี้จะไปไหนก่อนดี เอาช่วยกันคิด เอาไปไหนไปไหน คุณอาทิตยารู้ไหมคะอาทิตยา
ไป
ค่ะ
จากสวิตช์
ไปไปบวชให้กับอาจารย์
อะไรนะคะทรัพย์สมบูรณ์ ทรัพย์สมบูรณ์พูดว่าอะไรนะคะ
ไม่มีอะไร
อาทิตยาตอบได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะปณธรตอบได้ไหมคะปณธรมีทวีชัยออกแชทอีกแล้ว
ไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ได้ พิชยุทธล่ะคะ ตอบได้ไหม พิชยุทธได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินครับ
พอจะตอบได้ไหมว่าผ่านสวิตช์แล้วมันจะไปไหนต่อ
ไม่ได้ครับ
ปิยดาเหรอคะปิยดา
อ่า
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
ตอบได้ไหมว่ามันจะไปไหนต่อจากสวิตช์อะค่ะ
ตอบไม่ได้ค่ะ
ตอบไม่ได้ แล้วคุณนั่นอยู่ไหนแล้วคุณพิทักษ์พงศ์คุณทำหรือยัง power box คุณเคยทำหรือยัง
มันก็ต่อเป็นขนาดกันป่ะอาจารย์
ต่อคุณจะเลือกต่อไปไหนอะที่
เอา
USB ช่องบุหรี่มันจะมีขั้วบวกลบของมันใช่ไหม DG Jack ก็มีขั้วบวกลบ คุณจะเลือกไปต่อไหน
เอาเข้า power outlet ก็ได้อาจารย์
power outlet ขั้วบวกหรือขั้วลบเหรอคะ
ขั้วบวกอาจารย์
ขั้วบวกนะคะ อันนี้ที่ป้อนเข้ามาเนี่ยเส้นสีแดงของครูคือไฟบวกนะคะ บวก 12 โวลต์นะคะ แล้วก็มีเส้นลบครูยังไม่ได้ตีนะคะพี่ทักษ์พงศ์บอกว่าเอาเข้าขั้วบวกนะ ถูกต้อง คือได้เรียน เอาบวกต่อเข้าบวกไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่บวกไหนก็ได้ เข้าบวกนะ จากนั้นคุณก็จ้ำบวกนี้ โทษบวกนี้ บวกนี้เข้าบวกนี้ได้ คือบวกของแต่สมมุติตรงนี้ บวกของแต่ละอันเนี่ยค่ะ นักเรียนจ้ำหากันได้เลย เข้าใจไหม ตรงนี้คือไฟ 12 โวลต์หมด นะคะ ตัวนี้ ก็เข้าตรงนี้ได้เลย เข้าใจวงจรหรือยัง เวลาไฟ 12 โวลต์เข้ามานะคะ ไฟ 12 โวลต์ก็ต้องผ่านฟิวส์ก่อน เพราะฟิวส์เป็นด่านแรกถูกไหม เวลากระแสมันรับมาเกินเนี่ย มันป้อนเข้ามาเกินเนี่ย วงจรของคุณเนี่ยมันก็จะมาตัดที่ฟิวส์ถูกไหมคะ ฟิวส์ก็ขาดชึบ มันก็จะกันไม่ให้กระแสเนี่ยมาไหลผ่านอุปกรณ์ของคุณ อุปกรณ์ของคุณก็จะไม่พัง ดังนั้นด่านแรกมันต้องผ่านฟิวส์ ทีนี้จากฟิวส์ก็ไปสวิตช์ถูกไหม จากฟิวส์ก็มาสวิตช์ตรงเนี้ย คือโดยปกติสวิตช์มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อยู่อย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ไอ้ขีดตรงๆเนี่ยคือ on นะ วงกลมข้างล่างคือ off ตอนนี้อยู่ในสถานะ off สวิตช์มันก็อ้าอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรากดขีดตรงๆเนี่ย เรากดลงไปปั้ง สวิตช์มันสับลง มันถึงจะครบวงจร ดังนั้นผ่านฟิวส์เสร็จแล้วปั๊บ มันต้องไปผ่านสวิตช์นะคะ เวลานักเรียนบัดกรีอุปกรณ์ นักเรียนก็ต้องวางแผนแบบนี้ก่อน ถูกไหมคะ ถ้าเราจะสร้างตัว power box ตัวนี้ขึ้นมา โอเคนะ มีใครมีคำถามไหม ฟิวส์เป็นแบบนี้ใช่ไหมสัญลักษณ์ ถ้ากระแสเกินฟิวส์ก็ขาดนะคะ อันนี้สัญลักษณ์สวิตช์นะคะตอนนี้สวิตช์ก็อ้าอยู่ยังไม่ได้สับยังไม่ได้กดลงนะ ที่เหลือตอนนี้เราเหลืออะไรคะเหลือไฟลบใช่ไหมเหลือขั้วลบใช่ไหมดังนั้น ลบก็จ้ำหากันได้เลย อันนี้เป็นลบนะ นี่ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นเส้นสีดำนะคะโปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม Fishing นะคะใครที่อยากลองลงเล่นที่บ้าน นะ เอาไว้ต่อวงจรหลายอย่างได้นะเรียนดูแถบทางขวามือเนี่ยมีบอร์ด Arduino มีอะไรสารพัดสารเพเลยนะมีเยอะมากนะคะ อันนี้สายดำนะคะ อันนี้เส้นสีดำนะดำเข้าดำนะคะ แต่ว่า ต้องจ้ำมาถึงกันด้วยถูกไหมจริงมันต้องมาถึงกันอย่างนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะสมมุติว่ามันถึงกันนะเนี่ยตรงนี้ถึงกันหมดนะคะ ดำเข้าดำดำเข้าดำเนี่ย แล้วดำฝั่งเนี้ยไปไหน มันก็มาต่อ ขาลบของ ช่อง DC Jack นะคะ
กรอบสีแดงชุดนี้คือ RP1 เอา2ชุดนี้มา กั้นกันนะครับ กรอบสีน้ำเงินคือ RP2 หมายถึงเอากรอบสีแดงข้างบนที่เป็น RP1 กับ
จับว่า
R4 มาอนุกรมกันนะครับ จากนั้นกรอบสีส้ม RP3 หมายถึงเอา R1 กับ R5 มา
นะ
อนุกรมกัน
โอเคแบบนี้แล้วกัน
เท่ากับตอนนี้เราจะเหลือวงจรตัวด้านกลาง
โอเคนะ สรุปตอนนี้มันก็จะทำงานครบวงจรละนะคะ DC Jack ตัวนี้คือ DC Jack ใช่ไหมคะ DC Jack DC Jack มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบของมันนั่นแหละตัวอุปกรณ์จริงของมันนะมันจะมีขาสองขานะคะบวกลบเข้ามานะคะ ไฟบวกนะ มาผ่านฟิวส์ก่อนนะคะผ่านฟิวส์ก่อนถ้ากระแสเกินฟิวส์ก็ขาดนะคะวงจรก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะคะ ถ้ากระแส มันทนได้มันก็ผ่านฟิวส์มาได้ ผ่านมาได้มาที่สวิตช์โดยปกติสวิตช์ของเราจะอยู่แบบนี้ ถ้าไม่มีการกดสวิตช์ไฟก็ไม่ครบวงจรใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสับสวิตช์ลงปั๊บสับลงมาปั๊บนะสัญญาณก็สามารถผ่านมาได้ ปุ๊บ พอมันผ่านมานี่มันก็ครบวงจรแล้วเพราะว่าไอ้ขาลบอะต่อถึงกันหมดแล้วตอนนี้นะคะมันก็ครบวงจรนะคะ ก็ ตรงไหนที่เป็นบวกอะเนาะ ตรงไหนที่เป็นบวก12นะคะ ที่เป็นบวกนะต่อเข้าถึงกันหมดนะคะบวกนะคะลบก็ต่อเข้าหากันหมดแล้วก็มาหาช่อง DC Jack อันนี้คือการออกแบบวงจร นะ เรียบร้อยแล้วออกแบบวงจรเรียบร้อย ทีนี้ พอในส่วนของอุปกรณ์นะ
แล้วก็อะไรต่อ ข้อนี้เขาบอกว่า RP รวมจะได้500ถ้าเราใส่ค่า ตามนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดู ตามนี้ error
อันนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็มี2มุม3มุมตอนเนี้ยกล้องครู นี่นะ
ลองใส่ครับ R1 500 R2 500 R3 500
เนี่ยเธอดูอุปกรณ์กูเตรียมไว้ให้เธอดูเนี่ย
R5 500คำตอบคือ500โอห์ม
เดี๋ยวขอปรับโฟกัสแป๊บ
500โอห์ม
ก็คงได้แค่ประมาณนี้มั้ง
อันนี้ก็
ประมาณนี้นะคะ
แสดงว่า
อันนี้ คุณดูจอ บนก่อนนะ อันนี้เป็นกล่องคีบแบตใช่ไหมที่ครูทำเนี่ย
ใช้ตรงไหน
รูเนี้ย ไฟ 2.1
ใส่ไหม
แอมป์กับไฟ 1 แอมป์นะคะแล้วสายสีขาวเนี่ยครูเสียบกับพัดลมเนี่ย
ให้เราไป
สมมติครูเสียบใช่ไหมเวลาเราไปใช้งานใช่ไหมเปิดพัดลมเนี่ยอันนี้พัดลมเปิดแล้วนะเนี่ย ดูเหมือนขายของเลย นะคะ พัดลมอันนี้พัดลม5โวลต์นะ เป็น USB 5โวลต์นะคะอันเนี้ย USB 5โวลต์เป่าได้จริงนะ มีไฟด้วยนะคะอันนี้ครูเปิดไฟพัดลม ไหนกล้องพัดลมอันนี้เปิดไฟได้
ที่ผม
ก็เนี่ยก็มีประโยชน์เวลาเราไปแคมปิ้งใช่ไหม อันนี้เปิดพัดลมได้อ่ะเปิดทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ กล้องตัวนู้นมองเห็นไหมอ่ะเนี่ยเปิดไฟกับพัดลมนะตอนนี้อย่างช่อง DC Jack ใช่ไหมอุ้ยขอโทษช่องบุหรี่ครัวต่อกับตัวนี้
ในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ตัวนี้คือปั๊มลมรู้จักไหมปั๊มลมเวลาเราเอาไปต่อกับ
ที่ผมสอน
อันนี้ตัวนี้เป็นปั๊มลมของที่บ้านครูเอา
โปรเช็คขาดเรียนเนี่ยเราเข้ามาดูได้เลยว่าเรา ถามชื่อผม
ไอ้นั่นอะสระว่ายน้ำลูกอะ
แล้ว
สระ
จากอันนี้ได้เลย
ว่ายน้ำอะรู้จักใช่ไหมเออนั่นแหละสระว่ายน้ำที่มันพองลมแบบเนี้ย
เป่าลมเหมือนอาจารย์
ฮะ
ไอไอสายที่ต้องเป่าลมเข้าไปนะ
เออสระเบบีอะค่ะ นั่นแหละบอกไม่ถูกสระที่เป่าลมอะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้กดสวิตช์นะเดี๋ยวกดสวิตช์ให้ดูแล้วเอาถอหน้าตัวเองเนี่ย เห็นไหม ผมปิวแล้วเนี่ย นี่เปิดแล้วเห็นไหม มันมีประโยชน์ DC Jack สมมุติเราพาน้องเราไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวโอ้โซโคม ไปเที่ยว แล้วพกสระว่ายน้ำขนาดย่อมไปเนี่ย นะคะอันนี้ปั๊มลมอันนี้พัดลมนะคะ คือตัวนี้มันเป็นตัวคีบแบต มันจะมีขั้วตรงนี้ใช่ไหมตัวนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนสัปดาห์หน้านะมีจอแบตเตอรี่ด้วยเห็นไหมคะจอแบตเตอรี่แสดงจำนวนแบตนะคะตอนนี้ 13.2 โวลต์ 100% ก็คือแบตเต็ม นี่ ปลายคีบแบตเนี่ย ว่ายหลุดไปแล้ว เป็นปลายอย่างเงี้ย เห็นไหมเธอดูนะ3จอมันเป็นตัวคีบอย่างนี้นะคะ จริงๆมันหลุดแล้วนะมันยังทำงานอยู่เลยนะคะมันมี ค้างอยู่
ไฟรั่วแล้วอาจารย์
ปล่อยมันทำไป คิดไว้ โอเค ไปนะคะ ตัวนี้เอาออกไปก่อน ต่อไปมาดูตัวนี้นี่ตัวนี้ที่เราออกแบบวันนี้เมื่อกี้นะคะครูใช้ DC 12 โวลต์ใช่ไหมอันนี้บุหรี่ นี่เตรียมมาแล้วเตรียมมาจากบ้านเลยนะคะ จริงเวลาของมันมามันจะมีตัวฝาปิดแบบนี้ใช่ไหมคุณต้องสังเกตให้ดีนะคุณต้องดันอันนี้ลงมาให้มันชิดขอบนะคะ แล้วปิดฝา เวลาเราวางอุปกรณ์ใช่ไหม ด้านนี้เป็นด้านหน้าครูใช่ไหม นี่ ฝาปิดของครูจะอยู่ด้านล่างแบบเนี้ย เนี่ย คุณก็ประกอบไปอันนี้มาประกอบให้ดูแต่ว่าไม่ได้ถึงกับบัตรกีให้คุณดูนะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ บัตรกีจะใช้เวลานานนะคะ เจาะแล้วประกอบให้ดูอ่ะได้ละ12โวลต์ก็แล้วแต่เราจะเอา12ไว้นี่หรือจะเอา USB ไว้นี่ก็ออกแบบเองนะคะ อย่างนี้ USB ใช่ไหมมันก็จะมีฝาปิดเหมือนกัน ก็หันด้านที่มันขึ้นเหมือนกันใช่ไหม เนี่ยให้มันตรงกันแบบนี้ มองเห็นเปล่า ตรงกันแบบนี้ พลิกด้านขึ้นมาครูเป็นผู้หญิงมันก็จะเงอะงักหน่อยแต่ถ้านักเรียนผู้ชายทำจะทะมัดทะแมงกว่านี้ อันนี้ครูก็ใช้
ถ้ามันติดมากๆก็เลยกระชากหักไปเลยเนี่ย
ครูใช้เจาะครูไม่ได้เจาะเองครูก็ใช้พ่อบ้านเจาะให้ <laughs> ผู้ชายก็จะทำง่ายหน่อยอย่างเรื่องงานเจาะครูว่าไม่ถนัดใช่ไหมเราอยากทำแล้วก็ใช้ผู้รบกวนผู้ชายที่บ้านได้นะคะ อันนี้สวิตช์ใช่ไหม เราก็ต้องออกแบบว่าเวลาเรากด on off on on คือตัวขีดสีขาวใช่ไหมคะเวลากดไปข้างบนคือ on โดยปกติมันชินทางไหนมันชินอยู่ข้างบนใช่ไหมโดยปกติเวลาเรากดอ่ะเราก็เอาไว้ข้างบนอย่างเงี้ย ก็ดันลงไป เนี่ยครูไม่ค่อยมีแรงดัน ชีหักหมดเนาะ เฮ้ยดันได้แล้วเว้ย อ่ะ นี่ เนี่ย ผู้หญิงก็ ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ เสร็จแล้วเหลือ2รูตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะด้านหลังเป็นอย่างนี้2รูนี้ตะกี้แอบทำแล้ว1ตัวเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองเวลานะคะตัวนี้ปกติมันจะมาเป็นแบบเนี้ยเวลาเรียนซื้ออุปกรณ์มันจะมาฝาปิด ไอตัวเสียบแล้วก็วงแหวนใช่ไหมมันจะมาอย่างเงี้ยเป็นชิ้นแบบนี้นะคะเราต้องเอาอันนี้สวมเข้าไปก่อน ใช่ไหม แล้ววงแหวนก็ไขด้านหลังนะคะ อ้าวตัวเองหลุดกล้อง ครูก็ เสียบเข้าไป นี่เอาเป็นแนวกันเอาเป็นแนวเดียวกันหมดเลย ก็ประกอบ ประมาณนี้แหละค่ะ เธอ ทำที่บ้านได้เลยว่างๆนะคะ ตัวนี้มันไขลงยาก ครูขอเว้นไว้นะตัวนี้ไขลงยากนะคะ
เปิดลิฟต์ เปิดลิฟต์
มันจะไขลงยากนะ
มา
อันนี้นะเวลาเราใส่อะนะเรียนฝาปิดแนวฝาปิดนี่ต้องขึ้นอย่างนี้นะ
ข้ามแล้ว
แล้วก็สวมลงไป
เปิดลิฟต์หรือเปล่า
ตัวนี้จะใส่ยากหน่อย
เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์ได้ยินไหมเนี่ย
นะ
ผมทำงานเสร็จ เช็คมาให้ภาพสุดท้ายได้ไหมถามสีนะ
ครูใส่ยังไม่ตรงนะ สมมุติว่ามันตรงแล้วนะครูก็
ถามนี้ เราเข้ามาถาม
เวลาเราใส่ใช่ไหม เราอย่าให้ยางอ่ะมันบิดไปบิดมา ตอนนี้ยางครูบิดอยู่นะคะแต่เรียน
ถามเอาได้เลยครับ
มองไม่เห็น
ที่เหลือออกได้เลยไม่มีแล้ว
แต่ไม่ให้เสียเวลาครูจะ
ผมรอเผื่อเพื่อนเข้ามา
สวมเข้าไปให้ดูก่อน ยางบิดเดี๋ยวต้องแก้ใหม่ ยางบิดงานเราก็ไม่สวยถูกไหม เวลาเราทำใช้เราก็ทำให้มันสวยๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้ผมเช็คภาพสุดท้าย
สมมุติมันแน่นแล้วนะ ครูใช้แต่มือจริงๆมันต้องใช้ไอ้อะไรนะ ปากคีบช่วยนะ วางให้มันตรงตำแหน่งเดียวกันอย่างเงี้ย เสร็จละ เห็นไหม เสร็จ วางลงกล่องปุ๊บ ฟิวอยู่ตรงนี้ ฟิวอยู่ตรงนี้ อ่ะ ฟิว ใส่ลงไปเนี่ย ฟิวอยู่ตรงนี้ DC Jack อยู่ตรงนี้ อันนี้สมมุติว่าใส่แล้วนะ ยังไม่ได้ใส่เลย ฟิวมันก็จะมาอย่างเงี้ย ก็แยกออก เห็นไหม ประกบ มันจะมาประกบอย่างเงี้ย แล้วก็แยกออก เด้เด้ ก็ใส่เข้าไป ก็งักงักงักหน่อย <laughs> สมมุติว่ามันแน่นแล้วเนาะก็ใส่แบบนี้ค่ะ เหลือ DC Jack ไม่ได้เอามาไม่ได้หยิบมานะคะ ขออภัยในความไม่สะดวก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอคุณใช้งานใช่ไหม คุณก็ต้องมีสาย ครูไปไหน อ๋อ สาย DC Jack ครูไปวางไว้ไหนแล้ว สาย DC Jack หายไปไหนไม่รู้อะค่ะ เอามาอยู่นะ หาไม่เจอ สาย DC Jack ตรงนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งานนะคะ แล้วโดยลักษณะของมัน ก็เป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะทำงานเหมือนตัวนี้แหละ นะคะ ทำงานเหมือนตัวนี้เลย ตัวนี้เดี๋ยวครูคีบก่อน พัดลมของครูที่มันติดค้างเพราะว่ามันมีแบตอยู่ในตัวจ้า มันก็เลยติดค้าง มันติดค้างเพราะว่ามันมีแบตในตัวนะคะ พัดลมของครูอ่ะ นี่ พัดลมเป็นพัดลมที่มีแบตอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ พัดลม 5 โวลต์ของครู ตัวนั้นจะใช้เวลาชาร์จ ถ้าใช้เวลาชาร์จเต็มก็คือ 6 ชั่วโมง ตอนนี้มันชาร์จแบต มันมีแบตในตัวอยู่แล้ว มันก็เลยยังติดอยู่ เมื่อกี้สายครูหลุดถูกไหม เป็นประมาณนี้ นะคะ ก็ ใครมีความสนใจในด้านนี้ว่างๆเนี่ยนะคะ อยู่บ้านเนี่ยนักเรียนก็ลองทำเล่นดูเนาะ เป็นกล่องพ่วงแบต เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาสอนออกแบบตัวนี้ต่อนะคะ